สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะ วันนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊หวานซอยเก้ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้ แอดหวานนะมีสูตรรูด 19 ประตูของหวยลาวมาฝากเพื่อนๆนะคะ เคยลงคลิปหวยลาวไปแล้วนะคะ1สูตรภายในช่อง ถ้าใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูก็เข้าไปดูกันได้นะคะ เผื่อเอาไว้สลับสูตรเวลาเลข สูตรไหนเดินดีให้ใช้สูตรนั้นไปก่อนนะคะ แต่สูตรนี้กำลังมาแรงนะคะ เป็นสูตรที่ แอดหวานให้หวยบ่อยๆนะคะ โอเคเนาะสำหรับใครที่อยากจะเข้าแนวทางหวยนะคะ เข้ากลุ่มแนวทางหวยไม่ต้องคิดเลขเอง ใครที่ไม่อยากคิดเลขเองก็ แอดไลน์มานะคะ NW624 ได้เลยนะคะทักมาบอกว่าขอเข้ากลุ่มฟรีนะคะ มีกลุ่มยี่กีแล้วก็มีกลุ่ม VIP เข้าเนาะ ไปค่ะ มาดูวิธีทำกันนะคะ วิธีทำจะใช้เลข 4 ตัวนะคะ ของหวยลาวมาคำนวณนะ อ่ะ อย่าง วันนี้วันที่ งวดวันที่นะงวดนะ ต้องใช้คำว่างวดสิ งวดวันที่ 25 เดือน 5 นะคะ 2565 นะ ปี 65 โอเค ก็จะใช้หลัก ร้อยนะคะ หลักร้อยบนบวกหลัก10บนนะคะ หลักร้อยบนบวกกันนะคะ เท่ากับเท่าไหร่ใช้เลขตัวท้ายนะคะ ใช้หลัก ร้อยบนบวกหลัก10บนเท่ากับ ได้เลข2นะคะทุกคนนะ เลข2และทีนี้นะคะก็เราก็จะมาดึงหลักหน่วยบนนะคะ ดึงลงมาตรงนี้ค่ะ เป็นเลข5นะ และเราจะมาดึงหลักพันนะคะ เราก็จะมาดึงหลักพันมาไว้ตรงนี้ค่ะ เลข2เนาะ เราก็นำเลขทั้งหมดเนี่ยมาบวกกันนะคะ บวกกันให้เลขเหลือจำนวน1หลักนะคะ ก็คือ5บวก2เป็น7 7บวก2เป็น9นะคะ ได้เลข9เนาะ เลข9นำมาบวกเลขคงที่นะคะ เลข ค่าคงที่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับแสงกล้องนิดนึงเนาะ ค่าคงที่นะคะ บวก3ค่าคงที่บวก3บวก3เลขคงที่นะคะ เราก็จะได้เลข2นะ ใช้เลข2นะคะ9บวก3ได้12ก็คือยึดตัวท้ายนะ ใช้เลข2เลข2นะคะ เลขเด่นก็จะเป็นเลข2นะคะ ให้นำ2ตัวนี้ไปรูดเนาะให้นำ2ตัวนี้ไปรูดเดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกาสักครู่ ให้นำ2ตัวนี้ไปรูด19ประตูนะคะให้นำ2ตัวนี้ไปรูด19ประตูแต่จะเด่น2นะคะแต่จะเด่น2นะ ให้ยึดตัวที่บวกค่าเลขคงที่ไปแล้วนะคะเป็นตัวเด่นเนาะเป็นตัวรองก็จะเป็น9แต่งวดถัดมาวันที่27เดือน5นะคะออก1096นะคะก็คือเข้าเลข9นะคะเข้าตัวกันเนาะ มาดูงวดต่อไปกันนะคะ งวดต่อไปก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะงวดต่อไป หลักร้อยบน บวก หลักสิบบนนะคะเท่ากับ9ดึงเลข6มา ดึงเลข1มาทีนี้ มาบวกกันนะคะ6บวก9ได้15บวกอีก1เป็น6เป็น16ก็ใช้เลข6นะคะงวดนี้ บวกค่ะบวกเลขคงที่3เป็น9นะคะ9เด่น9นะคะงวดนี้ เด่น9ก็นำ2ตัวไปรูดแต่ว่าให้หนักไปทาง9นะคะก็มาดูงวดต่อไปเนาะวันที่30ออก9นะคะก็มี9นะออก00กับ91เนาะยึด4ตัวเป็นหลักนะคะอันนี้ใช้ กับหวยลาว4ตัวนะ อันนี้ก็เด่น9ตัวนี้เข้า91เนาะเข้า91มาดูรอบต่อไปนะคะงวดต่อมาก็0กับ9อีกนะคะ0กับ9 9เขียนไว้เลยค่ะดึงเลข1มาค่ะหลักหน่วยบน ดึงเลข0หลักพันบนมาค่ะ9บวก1เป็น10นะคะก็จะได้เลข0เนาะ0บวก3ค่ะ0บวก3ค่าคงที่ของเราก็จะเป็น3นะคะรอบนี้ก็จะเด่นเลข3เนาะ เด่นเลข3ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเข้าทั้ง03นะ แล้วก็36ใครที่รูด2ตัวก็จะได้บนล่างนะคะได้เด้งบนล่างเนาะ ตัวนี้ เด้ง บอหรอ เด้งบนล่างนะ303เนาะ ใครที่ชอบตัวเจาะนะคะสามารถจับคู่กับเลขคี่ก็ได้นะคะ เอ้ย จับคู่กับเลขจีบนะคะสำหรับเลขจีบใครที่ยังไม่รู้จักเลขจีบนะเดี๋ยวคลิปหน้าแอดหวานนะคะจะทำคลิปเกี่ยวกับเลขจีบมาให้นะคะสำหรับงวดต่อมานะคะงวดวันนี้เลยวันที่3เดือนมิถุนายนนะคะ ก็จะมาดูกันอ่ะมา6นะตัวนี้6บวก0ได้6ลืมเว้นบรรทัดต้องขออภัยนะคะอาจจะงงๆหน่อยเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกาแล้วกัน6นะคะแล้วก็ดึงเลข3มา หลักหน่วยบนนะคะ3หลักพันบนเลข3 6บวก3ได้9 9บวก3เป็น12นะคะใช้เลข2บวกอีก3บวกค่าคงที่ เท่ากับ5นะคะใช้เลข5เด่น5นะคะวันนี้ เด่น5ก็ไปรอลุ้นกันดูนะคะว่า เลขจะออกอะไร สองทุ่มครึ่งเนาะหวยลาวนะคะ ค่ะก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะที่ทุกคนสามารถใช้ได้นะสูตรนี้ก็ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขเหมือนกันนะคะใช้ได้ทุกงวดนะคะหวยลาวเนาะ สามารถนำไปปรับปรุงใช้ได้นะคะสูตรรูด19ประตูเลขเด่นเป็นเลขที่บวกค่าคงที่มาแล้วนะคะส่วนตัวรองก็จะเป็นเลขที่เราบวกกันได้รอบแรกเนาะรอบที่2จะเป็นตัวเด่น รอบแรกจะเป็นตัวรองโอเคตามนี้นะสำหรับใครที่ไม่อยากจะปวดหัวไม่อยากคิดเลขเองไม่อยาก คิดคำนวณไม่เก่งอย่างนี้นะคะก็ เข้ากลุ่มฟรีนะเข้ากลุ่มฟรีย้ำว่าฟรีตลอดชีพเลยนะคะใครพอใจอยู่ก็อยู่ใครพอใจออกก็ออกได้นะคะใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ NW624 นะคะ J1 จะขึ้นไว้ให้นะ ขึ้นไว้ทางคลิปเนี่ยหรือว่าใครไม่สะดวกแอดไลน์ ID นะคะลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปนะคะลิงก์ไลน์อยู่ในใต้คลิปนะอันนี้ใครสะดวกแอดก็แอดมานะคะเดี๋ยวจะรอ ตอบนะคะหรือใครไม่เข้าสูตรตรงไหนสูตร คลิปไหนนะคะก็ทักมาถามกันได้นะคะเจ๊หวานรอตอบเสมอนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากสูตรหวยลาวไว้แค่นี้นะคะแล้วก็ฝากช่องด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ๊หวานซอยเก้าด้วยนะคะก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็ขอฝากคลิปขอฝากช่อง V2 กันด้วยนะเจ๊หวานซอยเก้า V2 นะจบคลิปก็จะมีวงกลมขึ้นมาให้กดติดตามนะสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
É que hoje vai ter festinha aqui dentro do meu barraco. Vou te arrastar pro beco, vai ser sequência de vapo, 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 vai ser sequência.